ทนอยู่เฉยไม่ได้จึงต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมเมื่อล่าสุดนักแสดงสาวปูมัณฑนาได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมแนบหลักฐานสลิปการโอนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทพร้อมบอกเล่าว่า หนึ่งในทนายอเวนเจอร์ที่ออกรายการโหนกระแสบ่อยๆเรียกเงินค่าทนายความเบื้องต้นในคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแต่ไม่กล้าลงลายมือชื่อในฐานะทนายความในหนังสือขอเลื่อนนัดต่อพนักงานสอบสวน สน.ทองหล่อ ทางผู้ติดต่อเลยขอเงินคืนให้กับปูเพราะเห็นว่าไม่เป็นธรรมทั้งที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมและออกรายการโหนกระแสบ่อยครั้งทางทนายจึงโอนคืนมาครั้งที่หนึ่งเพียงแค่ หกหมื่น บาทผู้ติดต่อเห็นว่าไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมเลยขอเงินส่วนที่เหลือคืนทางทนายความโอนคืนมาให้เพิ่มอีกเป็นครั้งที่สองจำนวน สี่หมื่น บาทรวมเป็น หนึ่งแสน บาทที่เหลืออีกจำนวน ห้าหมื่น บาทอ้างว่าเป็นค่าเสียเวลาและค่าวิชาชีพทนายความปูไม่คิดว่าค่าวิชาชีพทนายความและค่าเสียเวลาเพียงแค่ทำหนังสือฉบับเดียวจะมีราคาสูงถึง ห้าหมื่น บาทมันไม่ยุติธรรมสำหรับ ปูเลยทั้งที่เขาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมและออกรายการโหนกระแสบ่อยครั้ง ปูคิดว่าทนายความที่ออกรายการโหนกระแสท่านนี้จะทำเพื่อสังคมอย่างแท้จริงแต่ความเป็นจริงหาเป็นเช่นนั้น ไม่ ปูไปสอบถามทนายความท่านอื่นทนายความท่านอื่นแจ้งว่าค่าทำหนังสือแบบนี้ไม่มีอะไรมากทั่วไปคิดราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน สามพัน บาทเท่านั้นเต็มที่เลยไม่เกิน ห้าพัน บาทเพราะเป็นเพียงข้อความสั้นๆ และแทบจะไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถอะไรเลยแต่ทนายความท่านนี้ที่ออกรายการโหนกระแสคิดราคาสูงถึง ห้าหมื่น บาทปูคิดว่ามันเกินสมควรไปนะเพราะคุณเป็นทนายความมีใบอนุญาตของสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ส่วนหนึ่งคุณจึงต้องสละผลประโยชน์ส่วนตัวและต้องทำหน้าที่เพื่อสังคมด้วย คะ ปูขอเตือนสังคมว่าใครคิดจะว่าจ้างทนายความที่เคยออกรายการโหนกระแสจะต้องคุยตกลงกันให้ชัดเจนในรายละเอียดต่างๆและทำเป็นหนังสือสัญญามิฉะนั้นแล้วจะเป็นอย่าง ปู ปูจึงขอความเป็นธรรมต่อรายการโหนกระแสและสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยค่ะ